จินตนาการดูสิว่าถ้าโทรศัพท์มือถือของคุณสามารถปลดล็อกได้รวดเร็วกว่ากระพริบตาแถมยังปลอดภัยกว่าใครๆ นั่นคือสิ่งที่ข่าวลือล่าสุดเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra ทำให้เราตื่นเต้น แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจมากขึ้น มาดูกันว่าทำไมระบบ Polar ID อาจพลิกโฉมการสแกนใบหน้าในสมาร์ทโฟนไปตลอดกาล แม้ว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Series จะยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่กระแสข่าวลือเกี่ยวกับ Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra ที่คาดว่าจะมาถึงช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้เริ่มร้อนแรงขึ้น เรื่อยๆล่าสุด ผู้ใช้ X ที่มีชื่อว่า Spico หนึ่งเก้าเจ็ดสองหก ได้เผยข้อมูลจากเฟรมแวร์ทดสอบภายในซึ่งพบการอ้างอิงถึงระบบใหม่ ชื่อ Polar ID วี หนึ่ง ศูนย์ที่อยู่ภายใต้เฟรมเวิร์กความปลอดภัย Biometric เฟรมแวร์นี้บรรยายมันว่าเป็น POLARIZED Light Authentication System หรือระบบยืนยันตัวตนด้วยแสงโพลาไรซ์ หากข่าวนี้เป็นจริง Polar ID จะเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่สำหรับ Samsung จากการสแกนใบหน้าแบบอินฟราเรด ไอ อ ที่ใช้ในรุ่นพรีเมียมปัจจุบันมาสู่เทคโนโลยีที่ไม่ต้องพึ่งฮาร์ดแวร์ขนาดใหญ่ แต่ยังคงให้ความแม่นยำใกล้เคียงกับ Face ไอ ดี สาม ดี ของ Apple เพื่อช่วยให้ผู้เริ่มต้นใช้งานเข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพแสงโพลาไรซ์เหมือนแสงแดดที่ผ่านแว่นกันแดดโพลาไรซ์ซึ่งช่วยกรองแสงและทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ระบบนี้ใช้วิธีนี้ในการวิเคราะห์ลักษณะใบหน้าแบบละเอียดยิ่งขึ้น เช่น การตรวจสอบพื้นผิวและโครงสร้างใบหน้าในมุมที่แตกต่างกัน นอช่วยลดขนาดโมดูลและเพิ่มพื้นที่หน้าจอให้กว้างขวางขึ้น นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป มันอาจทำให้หน้าจอไร้ขอบของ Samsung สมบูรณ์แบบขึ้นจริงๆ รายละเอียดจากแหล่งข่าวระบุว่าระบบ Polar ID นี้เชื่อมโยงกับเซ็นเซอร์ ISOCELL Vizion ที่อยู่ด้านหน้า และชุดความปลอดภัย BioFusion Core ที่รับผิดชอบ ในการเก็บ และเข้ารหัสข้อมูลไบโอเมตริกอย่างมั่นคงแม้สำหรับมือใหม่ คิดง่ายๆว่าเซ็นเซอร์นี้เหมือนตาเครื่องที่มองเห็นใบหน้าในหลายมิติส่วน BioFusion Core ก็เหมือนกล่องล็อกที่มีรหัสพิเศษที่ยากต่อการเจาะนอกจากนี้ Polar ID ยังมีจุดเด่นในความเร็วปลดล็อกที่เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิวินาที หรือเร็วกว่ากระพริบตา และมีความทนทานต่อการปลอมแปลงสูงกว่าการสแกนแบบ สอง ดี ใน Galaxy รูป ณ ปัจจุบันตัวอย่างเช่นหากใครพยายามใช้รูปภาพหรือแมสปลอมระบบอาจตรวจจับได้ยากขึ้น เพราะมันวิเคราะห์แสงที่สะท้อนจากใบหน้าในแบบที่ไม่ซ้ำใคร แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มมีข้อโต้แย้ง Spico หนึ่งเก้าเจ็ดสองหก เคยสร้างดราม่ากับ iUniverse นักปล่อยข่าวชื่อดังเมื่อก่อนหน้านี้ โดยเผยสเปค Exynos สองพันหกร้อย และกล้อง เอส ยี่สิบหก Ultra โดยอ้างว่าเลนส์ Telephoto สาม เอ็กซ์ อัปเกรดเป็น สิบสอง ล้านพิกเซล แต่ iUniverse คัดค้านทันทียืนยันว่ายังใช้เซ็นเซอร์ สิบ ล้านพิกเซล แต่ขนาดเล็กลงสร้างความสงสัยในความน่าเชื่อถือของแหล่งข่าวนี้บางคนอาจคิดว่าการปล่อยข่าวลือแบบนี้เป็นเพียงการสร้างกระแสแต่ฉันเห็นมุมมองตรงกันข้ามว่า มันอาจเป็นการทดสอบน้ำก่อนเปิดตัวจริงๆ คุณคิดอย่างไร นี่เป็นแหล่งข่าว ที่น่าเชื่อถือหรือไม่ ถึงข่าวลือจะยังไม่ยืนยันแต่แนวคิดของ Polar ID ถือว่า น่าติดตามมาก เพราะอาจช่วย Samsung กลับมาทำให้เป็นผู้นำในวงการสแกนใบหน้าบนมือถืออีกครั้งหากมันให้ความแม่นยำสูง และปลอดภัยระดับฮาร์ดแวร์ โดยไม่ต้องโมดูลไวออใหญ่โตก็มีโอกาสเห็น Infinity Display แบบไร้รอยบากแท้จริงใน S ยี่สิบเจ็ด Ultra แน่นอน Samsung ยังคงเงียบเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่จากแนวโน้มการพัฒนา Biometric Polar ID อาจกลายเป็นจุดขายหลักของ S ยี่สิบเจ็ด Ultra ช่วยให้แข่งขันกับคู่แข่งอย่าง Apple ได้ดียิ่งขึ้น โดยคาดว่าข้อมูลเพิ่มเติมจะหลุดออกมาอีกช่วงกลางปีหน้าก่อนเปิดตัวจริงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่า Polar ID จะเปลี่ยนเกมสแกนใบหน้าในสมาร์ทโฟนหรือเปล่า มันจะปลอดภัยพอสำหรับข้อมูลส่วนตัวของคุณไหม หรืออาจมีข้อเสียที่เราไม่เห็นตอนนี้ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ ฉันอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย